วาระที่ 5 เรื่องอื่นๆนะครับ มีท่านกตรเรื่องของการพิจารณาจัดตั้งอนุกตรเพิ่มเติม ซึ่ง การอนุญาตให้ เสนอ
เรียนท่านกตรทุกท่านนะครับ มีเรื่องแจ้งให้ทราบมี ของผมมีเรื่องเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มาร่วมประชุมในวันนี้ เป็นที่ทราบกัน โดยทั่วไปว่าผมมีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี คำสั่งที่ 106/2567 ลงวันที่ 20 มีนาคม 2567 ให้ข้าราชการตำรวจระดับสูง 2 นายไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี ผมขอเรียนว่าการสั่งให้ไปปฏิบัติราชการนั้นเพียงเป็นขั้นตอนในการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ดำเนินการด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และปราศจากข้อครหาว่ามีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ยังไม่เป็นการลงโทษแต่อย่างใด ถือว่าทั้งสองนายยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ส่วนผลการดำเนินการจะไปสู่ขั้นตอนกฎหมายทางวินัยหรือทางปกครองประการใด ก็จะเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ด้วยความตรงไปตรงมา หากกตร.แต่ละท่านจะมีข้อเสนอแนะใดๆอันเป็นประโยชน์ต่อการบริหารงานบุคคลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในแง่มุมใดผมยินดี รับข้อเสนอแนะด้วยความขอบคุณอย่างยิ่งครับ ขอเรียนเชิญครับ
กตรซึ่งผมได้นำกราบเรียนขออนุญาตท่านแล้วครับ ในวันนี้ครับฝ่ายเลขาขออนุญาตให้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง อยู่ในที่ประชุมตามข้อ 9 ของข้อบังคับกตร
มีเจ้าหน้าที่ สำคัญจากรัฐบาลสหรัฐมาพบท่านผู้อำนวยการสำนักงาน
กตร 2565 ครับขออนุญาตครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอโทษนะครับ
กรรมการขออนุญาตมาห้องประชุม
ครับขอโทษท่านวิไลกับท่านชัย ขอบคุณครับ